โอ้โหครับดูครับ สุพรรษาจอมป่วนครับ แก้ออกมาแล้วก็วิ่งทั่วทีปทั่วแดนเลยครับผม โอ้โห วิ่งไปหาพี่ต้นอ้อแล้วก็วิ่งมาหาพี่ฟิล์มต่อครับ อะไรกัน โอ้โหดูครับ นอนกับดินทรายแล้วครับโอ้ โอ้ ดูเล่นอีกแล้วครับผม โอ้ เล่นใหญ่เลยครับ ดินทรายก็เริ่มแข็งแล้วครับผมช่วงนี้ เพราะว่าอยู่นานแล้วครับ โอ้ นอนอีกแล้วครับ นอนอีกแล้ว ถูดินทรายครับผม โอ้โห ซีนินก็สงสัยครับ ดมหางดมขาอยู่ครับ ดูซีนินสงสัยครับเตะเตะ ขึ้นขี่แนวอะ กล้าขี่ไหม สงสัยพี่ฟิล์มไม่กล้าขี่ครับ โอ้โห เอาใหญ่เลยครับผม <laughs> เล่นดินทรายนี่ โอ้ โอ้โอ้ ไปบารมีมาเล่นด้วยเนี่ยว่ะพ่อ <laughs> ไปบารมีมาหน่อยพ่อ บีละมา
บารมีไม่เล่นหรอกบารมีเล่นแรงเดี๋ยวจับไม่อยู่
ใช่ บารมีนี่ผมถ่ายด้วยครับผมสงสัยน่าจะไม่ได้เล่นครับ โอ้ ถ้าเอาบารมีมานี่ ชอบขึ้นหลังสุพรรษาครับ เหยียบสุพรรษาเลยบารมี
พี่ฟิล์มเราขึ้นไป วิ่งข้างบนสิ
<laughs> โอ้ เล่นใหญ่เลยครับผมสุพรรษา โง่ เสียงนี่ ปัง โอ้โห โอ้ จะเล่นไหม จะเล่นไหม เออ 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 เออ
ทับเร็วทับทับ ทับเลย
โอ้ โอ้อือ
ทับทับ
อือหมูหมูมิมี่พี่ฟิล์มอือโดนเตะใหญ่เลยครับ
ทับทับทับ
โอ้ อืม อืม โอ้ฝัดไปนู่นเลยครับผม เดี๋ยวเก็บน้อง หมูมูให้สุพรรษาก่อนครับ
หมูอะไรอย่าทุยทุย
น้องทุยทุยครับโอ้ไล่ตามอีก
โยนมาโยนมา
เออขึ้นหลังขึ้นหลัง โอ้ไปแล้ว ไปแล้ว
มานี่เร็วถือมานี่เร็วโยนมานี่
อืม เล่นอะไรอยู่ตรงนั้นนั่นโดนรถอีกเด้อ
มานี่นะ
เดี๋ยวจับใส่หลังสุพรรษาเลย
โยนมาจิโยนมา
อือ อือเตะอัดเลยครับอือ อืออือ เตะ เตะเล่นกับสุพรรษาครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้เล่นใหญ่เลยครับอู้ นอนแล้วครับตอนนี้อู้ จับใส่หลังเลยครับ เราไปจับใส่หลังช้างกันครับ อือ <laughs> อืออืออือเล่นใหญ่แล้วครับโอ้โหโอ้โห โอ้โหใส่อย่างเดียวครับตอนนี้
มาฝั่งนี้นั่นไปเอามาคืน
สุพรรษาไม่ชอบเตะออกเยอะ
ไปเอามาคืนแล้ว
อือ เออ เล่นแรงมากครับผมเออ อันนี้ตะเลิดแล้วนะครับผมตะเลิดแล้ว อือ อย่าให้สุพรรษาได้ตะเลิดนะครับถ้าสุพรรษาตะเลิดนี่เล่นแรงจริงนะครับผม เจ้านิ้วจอมซนนะครับโอ้ เหยียบเจ้าตุยทุย ไม่แตกครับ อือ เตะใส่ขาเลย โว้โว้โว้ นี่ครับผมปฏิกิริยาของเวลาสุพรรษาดีใจนะครับ เขาชอบร้องนะครับ เอาเล่น
ไปเตะ เตะลูกเตะ
เออ เออ เล่นไปเออ โอ้โอ้ เล่นใหญ่เลยครับเออ จากดินทรายแข็งๆครับกลายเป็นดินทรายเป็นผงนะครับโอ้โห เออ ไล่น้องทุยทุยครับ น้องทุยทุยนะครับนี่ เออ <laughs> เออ ว้า <laughs> เล่นใหญ่ครับเออ เออ เออ เอาครับตอนนี้ สุพรรษาเอาแล้วครับ
อ่อนเลย อ่อนอ่อนทำไม
<laughs> จะขึ้นดินทรายอีก <laughs> ไอ้ โอ้จะขึ้นดินทรายไปหาพี่ฟิล์มครับ <laughs> เฮ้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  เล่นใหญ่เลยครับโอ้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  เอออ่อนบนดินทรายเลยครับผมโอ้ โอ้ อาจจะน่ารักเท่านี้ครับ โอ้สิงห์ยังสงสัยไม่หยุดครับยังเดินวนเวียนอยู่ครับ
โอ้ยเตะผู้คนมาก
เล่นแรงมากเลยครับผม สาเล่นดีๆ โอ้โห เล่นแรงมาก ดูครับดำอีกครับ ดำดินครับ โอ้เอาใหญ่เลยครับผม เอาใหญ่เลยครับ เอา เตะเออเตะเออเตะโอ้ เตะไปเออ เตะไป โอ้เอาแล้วครับตอนนี้ จะนอนแล้ว โอ้ เล่นแรงมากโอ้เตะไปหาคุณพ่ออีกครับ โอ้ <laughs> เตะไปนู่นนี่ครับ
เอามานี่เร็วเอามานี่เอามานี่
เอามานี่เอามานี่เอามานี่เอาน้องทุยๆมา คุณพ่อก็เพิ่งไปฉีดวัคซีนมานะครับ เข็ม2นะครับผม เนี่ยพอเขาโยนให้ก็ชอบเตะนี่นี่ แล้วก็ให้พี่ไปเก็บให้ โอ้ยเก็บให้สุพรรษาก่อนครับ โยนใส่หลังเลยนี่ โอ้ยน้องทุยๆนี่ ไปนู่นแล้วโอ้ โอ้ชนดินแล้วครับผม โอ้ <laughs> คุณพ่อหาของเล่นให้เล่นดีครับ <laughs> เออ เออ ของเล่นเด็กครับ เออ เออ อืมอืมอืมโอ้โอ้เออเออเออ เออ เออ เออผมอยากติดขาแล้วเอ้าเอ้า เออ เออเออเออขาแซกๆครับโอ้ โอ้ ได้ของเล่นใหม่แล้วครับผม น้องทุยๆหยุดเล่นแล้วครับเล่น ยางรถแทนดีกว่าครับโอ้โอ้โอ้ โอ้เออ เออ เออ โอ้เล่นแรงมากครับเออเตะไป โอ้โห แรงมากเลยครับผม ยืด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  โอ้สุพรรษาเล่นแรงมากครับ เตะเตะไป โอ้โหครับโอ้โหครับ เล่นหนักแล้วครับ งัดขึ้นงัดขึ้น งัดขึ้นใส่หัวตัวเองอีก เล่นแรงมากเลยครับ เอา เอา ยังไงโอ้ โอ้ โอ้เตะเอาขาตัวเอง โอ้ โอ้ เอาจับแล้วโยน ไปดูแล้วมา เอามา
เก็บมาเก็บมา
โอ้เตะกันละมั้ง
เก็บมา
ไม่กล้าเก็บ
เอามา
ไม่กล้าเก็บดีครับ
นี่ไปเอามา
ไปเอามาไปเอามา
เก็บเก็บเก็บ นี่ นี่เก็บไปไป
เก็บไป โอ้ เย่โอ้ย สงสัยครับ
เก็บมา
สงสัยพี่ครับ สงสัยอะไรสา
เก็บ
ไปโน่นอีกแล้วครับโอ้โหให้ดูมุมสูงบ้างครับ โอ้ไปโน่นครับ ให้ดูมุมสูงบ้างครับผม นี่ครับ โอ้ไปชวนพวกพี่อ้อเล่นด้วยหรือเปล่าครับ โอ้ ไปชวนยักษ์น้อยเล่นอีก บารมีเล่นกับพี่ไหมโอ้
นี่แล้วเอามานี่เอามานี่เอามานี่
จับมาจับมา โยน โยนเนาะ
เอามานี่ลืมน่ะลืมของไปเอามา หยิบมาหยิบมาหยิบมา
โอ้โอ้ โอ้ บารมีเล่นไม่ได้นะครับเดี๋ยวตะเลิดครับ โอ้โห โอ้ มันจับน้องทุยอีกแล้ว วันจันทร์ เอา โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็เล่นมานานแล้วนะครับก็จะได้ พักน้องสุพรรษาจะได้เก็บมูลช้างแล้วครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ